เอาละครับและแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แผงลอตเตอรี่นะครับซึ่ง ครั้งนี้นะครับผมฝันนะครับผมฝันว่าผมหมุนปิงปองได้ แปดสองนะครับผมฝันว่าผมหมุนปิงปองได้แปดสองนะครับและคราวที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมานะครับผมก็มาซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดนี้แหละเป็นตลาดแถวย่านรังสิตนะครับก็ ถูกเจ็ดเก้านะครับถูกเจ็ดเก้าสิบใบก็จะเป็นชุดห้าใบชุดสองใบชุดสองใบแล้วก็ชุดหนึ่งใบไม่ใช่ชุดหนึ่งใบสิลอตเตอรี่เดี่ยวหนึ่งใบ ทางนี้ก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่ที่นี่นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรบ้างมาตามมาเลยครับ เอาละนี่ก็คืออุ้ยนี่คือเลขที่ผมจดมานะครับเลขที่ผมจดมาว่าผมจะซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรบ้างนะครับ อ่าเอาแปดสองสองแปดครับคุณลุงนี่ครั้งแรกผมซื้อถูกที่แผงนี้นะฮะน่าจะเป็นชุดห้าใบแหละ ถูกเจ็ดเก้านะ สองแปดแปดสอง อันนี้แปดสองเนาะ แปดสอง สองสองแปดด้วยครับ สองแปด อันนี้แปดสองใช่ไหม แปดสองเอาสองแปดด้วยครับ สองแปด ไปหกแปดครับ หกแปด หกหก แล้วก็แปดหกครับ สุดท้ายแล้วผมถูกเจ็ดเก้าน่าจะเป็นหวยชุดแหละห้าใบไม่แผงลุงก็แผงป้าเนี่ยแหละ
เออ
อ่า
เออว่าแล้วใครเอาเจ็ดเก้าไป
อ่า
ไม่ได้ละเจ็ด
ฝัน ฝันว่าหมุนปิงปองได้แปดสอง หกเก้า หกเก้ามีไหม หกเก้ามีไหมป้า หกเก้าไม่มี
หวยใบอ่าหวยใบไม่เอา
หวยใบหวยหวยใบก็เอาครับหวยใบก็เอา
มีแต่เก้า
เก้า ของป้ามีอะไรเก้าหกเหรอ หวยชุดไม่มีใช่ไหมครับ
เนี่ยหวยชุดเขาเหมาหมดแล้วอ่ะ
โอ้มีคนเหมามีคนเหมาไปแล้ว
ใช่เนี่ยว่า
หกเก้าเก้าหกมีคนเหมาไปแล้ว
นี่เก้าหก
ตัดหน้าเราได้ไงเนี่ยฮะ
แต่หกเก้าอ่ะ
<laughs> มีเก้าหกใช่ไหมเก้าหกก็เหลือแค่แค่ใบเดียวเนาะ
นั่นน่ะแถวนั้นน่ะดึงไปเลย
เนี่ยเหลือแค่ใบเดียว
นี่นี่น่ะเป็นใบน่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
อ๋อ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  งั้นเอาหมดเลย
หวยชุดจะมีเอาไหม หนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าถูกแล้ว แต่แค่
แล้วหกเก้าเหรอทีนี้
หวยชุดก็ซื้อไปแล้วเนี่ยดูในไลน์แต่ไม่
หกเก้าชุดมีอีกมีอีกอีกไหม
ไม่มีแล้วว่าหกเก้า
หกเก้า
เอามาหกเก้าห้าใบไปเนี่ย มีแต่เก้าหก
เก้าห้าใบเอาไหม แหม่ หมดเลยดีนะขยับมา
เก้าแปดแปดเก้า
เพราะว่าตัวนี้
เก้าแปดแปดเก้าก็ยังเป็นเลขที่ชอบอยู่นะครับ แปดสองซื้อแล้วหกสองแปดซื้อแล้วหกแปดหกแปดแปดหกซื้อแล้วเก้าแปดแปดเก้าซื้อแล้ว หกเก้าเหลือเหลือเหลือเป็นแบบชุด เหลือชุด หกหนึ่งหนึ่งเก้าไอ้หกหนึ่งหนึ่งหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับลุง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
หกหนึ่ง
ครับผม อ่าหกหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งหกอยู่นี่
ครับ
อืม
หนึ่งหกมานะครับขาดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอย่าไปหาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าที่เป็นเลขชุดผมอยากถูกวันที่หนึ่งสองใบอ่ะเอออยากซื้ออยากถูกเลขชุด
มีมีเก้าหนึ่งอยู่ใบหนึ่ง
นะครับ
หลง
อ่าเดี๋ยวไปหาซื้อเลขชุดก่อนนะครับ
เออ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ไม่มีเลยเหรอ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเป็นเลขที่ไม่มีนะ เก้าหนึ่งไม่มี หนึ่งเก้าไม่มีแปดห้าห้าแปดไม่มี อ่าเอาแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ แปด ศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดผม อัพแล้วเนาะโอเค ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ก็ยังขาดลอตเตอรี่อยู่นะครับก็ยังขาด หกเก้าที่เป็นหวยชุดนะหกเก้าที่เป็นหวยชุดแล้วก็ ขาด ขาด เก้าหนึ่ง ขาดแปดห้าห้าแปด ขาดแปดศูนย์เดี๋ยวเรา ต้องไปดูตามแผงอื่นว่าจะมีไหมตามมาครับ อ่าหกเก้านะพี่นะอ่าได้แล้วครับ ได้หกเก้าแล้วนี่ได้แล้วหกเก้าอ่าต่อมา อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าพี่ ครับมีไหม เดี๋ยวแบ่งให้ด้วยเดี๋ยวแบ่งให้ด้วย <laughs> แสดงว่าเป็นเลขขายดีใช่ไหมพี่เอา เอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอย่างละสองชุดได้ไหมอ่า เหรอ เขาให้เราเขาเขาให้เราอ่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอย่างละสองชุดนะครับ แล้ว อ๋อให้ให้ผมเลือกเลยใช่ไหม อ่า เอาสองเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งอ่า แปดห้าห้าแปด อันนี้แปดห้า แปดห้า แล้วก็ห้าแปด อ่ะพี่ นะอ่า ได้แล้ว ได้แล้วแปดห้าอ่ะห้าแปด แล้วก็แปดห้า เอาละครับก็เรียกได้ว่าซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรบ้างตามไปที่เซลไลน์เลยครับผม เอาแหละ ก็เรียกได้ว่าจัดลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ มาพร้อมหรือยังครับใครพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อย <laughs> เอาละเลขแรกนะครับผมเลขนี้เลย
อ่ะอันนี้เลขที่ฝัน
ใช่
ฝันว่าหมุนปิงปองได้แปดสอง
ใช่แล้ว
ก็เลยซื้อแปดสองสองแปดเผื่อน้องอาจจะ อะไรนะให้ตรงๆไปเลยนะตามที่ฝันตามที่ฝันว่าหมุนปิงปองได้นะคะ
ให้ตรงๆเลยนะ ครับผม
ไปกลับกันเอาเองเนาะ
ครับผม
แปดสองแล้วก็ต้องสองแปดด้วย
ครับผมอ่าต่อมา
หกแปด
หกแปด
อ่า อ่าเลขต่อไปค่ะ
เก้าแปด เก้าแปด
โอ้ยมันเพิ่งออกไปงวดที่แล้วนี่เองนะ
มันออกบนไงอันนี้สองตัวล่างไงจ้า
อ๋ออาจจะเป็นลอตเตอรี่อาจจะเป็นแปดเก้าแปดเก้าเก้าแปดก็ไปกลับกันดูเองเนาะ
ใช่ใช่ถูกต้อง ใช่ครับผม
เออสวย หกเก้า
เก้า
ที่น้องบอกที่กองอ่าที่แผง
ที่แผงที่ไปซื้อลอตเตอรี่คราวที่แล้ว
งวดที่แล้วว่าหกเก้าหกถ้าใครได้ฟังคลิปเสียงน่ะบางทีอาจจะไม่ออกงวดที่แล้วแต่อาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะหกเก้าเก้าหกนะคะ
อ่า ครับผมเอาละครับแล้วก็ นี่
หกแปดห้าเลยเนาะแปดห้า
แปดห้าเลขแปดห้านะครับ
เอ่อฝันว่าหมุนได้แปดสอง
ครับแล้วก็
สองอาจจะเป็นห้าก็ได้
สองกับห้าเลขคล้ายกันก็เลยเป็นแปดห้า
แปดสองแปดห้าใช้สองกับห้าเลขคล้ายกันก็เลยเป็นแปดสองกับแปดห้านะอ่า
ครับผม ครับผม ต่อมาครับหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ครับ ต่อมา เก้าหนึ่ง
หกหนึ่งก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว
ไปกลับกันเอาเองกระดกหัวกระดกหางกันเอาเองนะ
ครับผมต่อมา แปดเจ็ด
แปดเจ็ดอันนี้ทอฝันชอบค่ะ
ครับ ต่อมาเมื่อเป็นแปดแปดไอ้แปดเมื่อเป็นแปดสองก็คงต้องเป็น
แปดสองตัวสองแปดแปดไปเลย
แปดแปดไหมนะครับก็เลยซื้อมา
เพราะว่าอะไรหมุนได้แปดสองฝันว่าหมุนได้แปดสองอาจจะเป็นแปดสองตัวก็ได้ก็เป็นเลขเบิ้ลไปเลยแปดแปดนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ต่อมา
หกเจ็ดอ่ะออกเก้าเจ็ดไปแล้วงวดที่แล้วงวดนี้อาจจะมาเป็นหกเจ็ด
ครับ
เจ็ดหกก็ได้หกเจ็ดเจ็ดหกก็ได้กลับกันเองเนาะ
ครับผม
พี่เดย์ก็ซื้อตัวกลับด้วยแต่พี่เดย์ไม่ได้โชว์หมดเดี๋ยวมันจะ
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะเยอะครับผม
มันจะเยอะหลายตัวให้ไปกลับกันเองนะคะ
ครับ ครับผมต่อมา
ศูนย์ห้า
ครับผม ศูนย์ห้า
อ่ะศูนย์ห้านี่คุณคุณนะสองหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยซื้อมาเนี่ย
ตอนป่วยไงครับตอนผมเข้าโรงพยาบาลนะครับก็นอนห้องพักที่หนึ่งสองศูนย์ห้า
ใช่ ใช่
ก็เลยซื้อศูนย์ห้ามา
ใช่มันเป็นหนึ่งศูนย์ห้าพอดีเลยที่พี่เดช
ใช่ใช่ครับผม
ใช่
และเลขสุดท้ายครับ
ศูนย์แปดอ่ะศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์แปด
ใช่ ศูนย์แปดแปดศูนย์นั่นเองนะครับ
โอเคถ้าดูไม่ทันเดี๋ยว จะทำสรุปให้นะคะ
ครับ ครับ
ตอนที่พี่เดย์ซื้อ
ก็ ฝากไว้นะครับก็พอกรุบกริบพอนะครับพอหอมปากหอมคอไม่ต้องแบบเล่นซื้อลอตเตอรี่แบบเอาเป็นเอาตายนะครับคืออย่างนี้ครับอยากให้เน้นทำมาหากินนะครับเน้นทำมาหากินนะครับเพราะว่าไม่มีใครรวยเพราะหวยได้นะครับเพราะฉะนั้นการรวยเพราะหวยเนี่ยมันน้อยมากเลยครับน้อยแบบน้อยมากๆเพราะฉะนั้นอย่างงมงายนะครับทำมาหากินว่าเดี๋ยวเสร็จตอนนี้ผมก็ต้องไปไปแพ็คของแพ็คที่คนมาเช่าวัตถุมงคลต่อนะครับที่เป็นว่านจับเงินจับทองเนี่ยครับอ่าว่านจับเงินจับทองนะครับแล้วก็องค์พระพิฆเนศปางสัตทุเศษนะครับที่มีคนมาขอเช่าบูชานะครับผมก็ แต่อย่างไรก็ดีนะครับทุกคนก็มีความหวังเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับ
ใครอยากรวยใครอยากเป็นเศรษฐี อยากปลดหนี้อยากจะมีเงินใช้ งวดนี้ไม่รู้จะเล่นเลขอะไร เพชรกล้าจัดเลขเด็ดให้ทุกคน ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสักหกล้านหรือว่าถูกรางวัลที่สองก็พอดีหรืออย่างน้อยที่สุดสองตัวท้ายก็เข้าที พวกเราพร้อมจะรวยกันหรือยัง พร้อมหรือยัง หมุนหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน ให้มีแต่โชคดี ทุกเลขหลายๆใบ กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลยหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน ให้มีแต่โชคดี ทุกเลขหลายๆใบ กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย